การนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมและสำหรับการจัดงานแถลงข่าวนะครับการจัดงานสมโภชได้รับทราบกันนั่นเองแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการผ่านสื่อมวลชนทุกแขนงที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการผู้แทนท่านนายกชนสวัสดิ์ ในส่วนของผมจะ ขอพูดถึงภาพรวมของและภาคประชาชน ได้รับรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ของจัง
ที่รักทุกคนครับ ก็ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกชนสวัสดิ์อัศวเหมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สมุทรปราการ รวมถึงการนำสินค้าและของดีประจำจังหวัดสมุทรปราการ
นี้ก็คือเนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรปราการนั้นนะครับเป็นจังหวัดที่มีประวัติความเป็นมา
สมุทรปราการ เป็นตัวแทนของคณะผู้ดำเนินการจัดงาน
สำนักงานพัฒนาจังหวัดเราเนี่ยได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงาน
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วน